เนี่ยเขาเจ้าหามันลงจับอยู่ได้
ปลาพี่น้องปลา ต้มลงนี่ก็ได้ได้โทรศัพท์เนาะ
อืม
ก็เอาอันนั้นมาใส่
เรื่องของเธอกับพี่น้อง
ตัดตัดตัด
โอ้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
หลายหลายหลาย
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
มาหุ่มในระบาดนี่
ภูมิแล้วเจ้ามันอาหารลงเนี่ย ปลากับปลาแต่เถอะ
ปลาหางแดง
ปลาปลาปลา ปลา ปลาพี่น้องปลา เออเจ้า
แม่
หูจักมองวาดอยู่ในมองมองหวงหามเนาะมันก็อยู่เลยเนาะ ปลาอยู่หน้าวัด
ปรากฏมันก็มีเยอะมันหักมันไว มันมันน้ำใจมันก็กินอยู่
ปลาดุกก็บ่ค่อยเห็นเออปลานั่นปรากฏมันน้ำบ่หลายมัน บ่ค่อยมันไปหาอยู่หมองน้ำลึกแล้วมันก็พูดแล้วอาจอยู่แถวเทิงพอแล้ว
เลิกงานมันหนัก
ปรากฏนะบ่อ๋อ ใหญ่อยู่ดีปรากฏ มึงเนี่ยซะ พูดนะพี่ตัวรุ่นบักซ้ำแขนนี่เนาะ นั่นนะ ปรากฏปรากฏโอ้โห
รถถึงมาอีกแล้ว
มีปล่อยเต่าพร้อมเด้
ตัวละร้อย
อืม ฟังปวดเหี่ยว
เอาแม่แม่เอามาเงินน่ะบ่อยากได้บ่บุญน่ะเอามา
เอามา
เอามา
บุญนะบ่
เอาปล่อยตัวหนึ่ง มีสองตัว เอามาทำกัน
อืม
ปล่อยเต่า เต่าปล่อย
เต่า
เขาว่าปล่อย
ตัวละร้อยบ่
แค่นั้นเขาว่า เออถ้าเจ้าทำ เฮ็ดหยังถ้าเจ้าปล่อยเต่าแล้วเจ้าต้อง
โอ้ยข้อยก็เคยปล่อยตะภาพมาแล้ว
ปลานี่แล้วจ้ะ
ปล่อยตะภาพก็บอกกินแล้วตะภาพแต่ท้องอีกค่อยไหม้พอ
เออว่าเขาว่าห้าม ห้ามปล่อยปลาเด็ดขาดเขาว่าว่าห้ามกินปลา